สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เห็นแบบนี้เราไม่ได้จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ ก่อนนี้แค่เอามาเหมือนแบบ เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรนะคะ ก็สกุชชี่มาบีบเล่นละกันนะคะ ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวกันค่ะ ก็จะเป็นข่าวนี่นะคะ ก็เรามีกิจกรรมใน ไอ จี นะคะ นี่ก็จะเป็น ไอ จี เราค่ะ ชื่อ ไอ จี ว่า หง underscore พักจีรานะคะ เห็นกันไหม นี่นะคะ หง หง underscore พักจีรานี่อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ก็ไปดูนะคะ เลื่อนๆแล้วก็จะเห็นนี่ค่ะ ที่เราเขียนว่าแจกไว้นะคะ ในนี้ อ่ะ ไม่เข้า เอาเข้าอันอื่น นี่นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราแจกไว้ค่ะ นี่ ก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นได้เลยนะคะ ใน ไอ จี ค่ะ ชื่อ ไอ จี ว่าหงพักจีรานะคะ ก็อย่าลืมทำรายละเอียดกติกาให้ครบด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาชี้แจงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องนี้ค่ะ นี่นะคะ ฝากไป follow เอ้ยไม่ใช่ follow ฝากไปซับช่อง Lovely Fairy Gang ด้วยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของเรานะคะ ก็จะมีเราลงไว้ในคลิปเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงคลิปเพิ่มอีกแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังตัดต่อตัดต่อภาพอยู่นะคะ ที่จะลงเป็นหน้าปกเป็นภาพประจำตัวของของเขาเรียกว่าอะไรของ channel นี้นะคะ ก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าคนที่ไปกดติดตามนะคะ เราก็จะมีของให้ค่ะ ไม่ใช่เชิงว่าเป็นของนะคะ ก็คือเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เราก็จะมีจัดกิจกรรมแจกเอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ใน channel นี้ค่ะ channel Hongyok Channel เนี่ยเลยค่ะ ก็แจกทั้งหมดสองรางวัลนะคะ แล้วก็มีของรางวัลอื่นๆอีกนะคะ ก็สำหรับคนที่ไปกดติดตามช่องนี้นะคะ ก็ให้มาเมนใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ว่าไปกดติดตามหรือยังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มฉลากเพิ่มสิทธิ์ให้นะคะ เพิ่มชื่อให้สองชื่อด้วยกันเลยค่ะ ให้คนละเพิ่มให้สองสิทธิ์เลยนะคะ ก็อย่าลืมมาบอกใต้เมนนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไปกดติดตามแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้เราสามารถเช็คได้นะคะ ว่าใครยังไม่ได้กดหรือว่าใครกดแล้วนะคะ ก็อย่าโกงกันนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปกด subscribe แล้วก็เล่นกิจกรรมใน ไอ จี อ่ะ ปิดไปแล้ว กิจกรรมใน ไอ จี ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ อย่าลืมด้วยว่าจะในช่องนี้นะคะ จะมีกิจกรรมแจกแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยค่ะ